ผมพันเอกเป็นคนเลขนอกกับหน่วยเฉพาะกิจ
ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ได้
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจหมายเลข
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบแปดตรวจความพร้อมของกำลังพลเรียบร้อย เรียบร้อย
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่เก้าตรวจเครื่องมือประจำหน่วยเรียบร้อย
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่หก ตรวจเครื่องมือประจำหน่วยเรียบร้อย
ฮัลโหล ใครพร้อมแล้วหันหลังกลับมา อ่ะไล่จากทางนี้มา อ่ะ
รายงานวัตถุประสงค์การตรวจสภาพความพร้อมรบของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
ก็จะใช้ โดยการมีชุดที่เราจะไปเอาผู้ป่วยขึ้นมาจากน้ำหลังจากนั้นนะครับเมื่อเอาผู้ป่วยขึ้นมาเสร็จนะครับถ้าผู้ป่วยไม่มีชีพจรเราก็จะทำ ซี พี อาร์ ประคองศีรษะผู้ป่วยอยู่ในท่าของ เป็นนวด inline นะครับจากนั้นนะครับก็จะทำการ เอาผู้ป่วยขึ้น spinal board นะครับ
หมอไปแล้วไม่ไม่ได้ แล้วผู้ป่วย
เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับครับ ยก หน้าเดิน
กันตก
เดี๋ยวเดี๋ยวผบมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จากนั้นนะครับเมื่อผู้ป่วยมาถึงเราก็จะนำผู้ป่วยเรื่อง
พี่แต่ยิ้มสี่แปดสองคนนะ เป็นแถวที่แปดของเรา ซื้อที่นี้ให้
อ่ะทั้งหมดเลิกทำ เดี๋ยวนะฮัลโหล